นี่คือเพื่อนลูบิพายแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อน เพื่อน เล่นอะไรเดีย โลกเฟน เล่นเวทวอนเปล่า บิน414แล้ว โอเค บายบาย มีเพื่อน นี่ โอเค ไปเตียงก่อนไปเตียงก่อนครับ เดี๋ยวมีคนมาบุกนี่คือแบบสวยเลยนะ สนเท่โอ้เดี๋ยวแล้วเขาลนตีครับ เตียน บัว โอ้ บัวน้ำเงิน เอ้ยบัวน้ำเงินแพ้ครับส่วน บัวแดงชนะ ถ้าไปทีมสีขาวนี่เหมือนเลยนะบัวขาว เพื่อนเต่าไปเสร็จแล้วเพื่อนไปเหรอ ไปทีมนั้น ต่อไปเลย ผิดทางอีกแล้ว เฮ้ยเราขวานเอง โลบอย พัน โอเค จัดการเรียบจัดการเรียบ ต่อไปต่อเพื่อน จัดการไอ้ทีมสีแดงเปล่า วัดเจอเอ๊ะโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปต่อไปต่อ โอ้ย โอ้ย เอาไอ้แล้วไอ้ทีมสีฟ้ามันเกี่ยวอะไรด้วย โอเคเกาะหนันเกาะหนัน โอ้ยโอ้โห โอ้ตายเลยอ่ะ พี่แอฟไปแล้ว อีกค่ะ มันมีอะไร เออมันมา ใครมา โอ๊ย เพื่อนเข้ามัน สมน้ำหน้า ดิ อะไร ตีเราไม่โดนเว้ย เป้ สมหน้าเย่ ผมรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนจะข้ามได้ โคตรมันโคตรมัน โคตรมันเพื่อนขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่สิอีกโดเพื่อน เพื่อนนั้นกินจิเจลู เพื่อนนั้นกินจิจิไม่รู้ ไปเพื่อน โอ้ยัดไว้ในหีบเพื่อนจะเอาก็เอาได้เลยนะทอน ถ้าจะคาพีเอ็กดูทีบืด ไปเลย แต่ล้วนนะขอร้อง ล้วนนี่แบบ กูพอเดี๋ยวไว้ ฮ่า ที่9แล้ว ทำทางเดินง่ายๆจะได้ไม่ค่อยล้วนเท่าไหร่ โอ้ Hello my friend เตียนไปเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแล้วก็ไปบุกพร้อมกันโอเค ครบแล้วครบแล้ว แล้วครบแล้วอย่าลวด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  ไปเพื่อนไป Yes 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 เพื่อนเอานี่ไป เอา เพื่อน เพื่อน นี่ไปเตือนเดี๋ยวเราขอ ฟาร์มของเพิ่มนะเพื่อน ทุกคนดู เอาเสียผิดเละ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากเพื่อน เพราะว่าเมื่อกี้ร่วนนิดหนึ่งตอนนี้ไม่ร่วนแล้วแหละ เฮลโลออสการ์ จะตาย มันตายมันตายมันตาย เอ้ยเพื่อน วัด เดี๋ยวนี้ มันมีคนมาบุกเรา เฮลโลเพื่อน เฮลโล ได้ยินเปล่า เออขอบคุณเพื่อน เดี๋ยวนะ อันนี้ครับคือเราจอย ตอนนี้ครับเราจอยปาร์ตี้กับเพื่อนอยู่ ก็ดีนี่ ไปพันเตียนไหนเดีย โอ้ย โอ้ย ขึ้นหัวใจ ขึ้นหัวใจขึ้นหัวใจขึ้นหัวใจ ขึ้นหัวใจ ขึ้นหัวใจขึ้นหัวใจไปลูก ใครมันจะอยู่วะ หัวใจเฮ้ยอย่าไล่ดิ อย่าไล่โอ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย ไล่ด้วย เอ้า มันก็หนีไปที่รันแล้วด้วยอ่ะเพื่อ เกาะหนันแล้วไม่รอดแน่ ไม่ได้เว้ย ดิ หนีเหรอหนีไปไหนสมน้ำหน้า หนีหนีหนีเพื่อน โอ้ยอะไรเกี่ยวอะไรโอ้ยลุมพี่เอา ลุม มันโผล่มาสอนตัวเลยขอเรียกว่าตัว โผล่มาสอนตัวขี้ลุม เอามาดิมาดิสู้อีกครั้งเอามาดิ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 ลุมเหรอเอามาดิ มาดิมาดิจะดีนะอันนี้อะไรอะไร หนีไม่หนีมาดิมาดิมาดิ มาดิเอาหนี หนีหนีไปบุแล้วบุแล้วแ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 วบุแล้วสำคัญ เพื่อนหนีไปแล้วฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อนหนีไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่ามาดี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 นี่ทำหัว จุดหมกจุด มาดิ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 ดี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  เฮ้ย ดีดี มาแล้วเพื่อน ไปบุกมัน ขุดไป ขุดไปเลย โอ๊ย อย่าคิดว่ามีฉันคนเดียวนะ โอ๊ย เอ้า มันมีสองตัว มันมีสองตัวมันลุมดิ ลุมดิมันลุมอะใครมันจะสู้ได้เหรอ ใส่จานดีมาเล่นด้วย ไม่ใช่สงสัยจานออสการ์ดูดิดูฮัลโหล วอเตอร์เฟน กดคลิปให้เหรอ อะไร อย่าหนีอย่าหนีเอ้า หนีอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนี เออลนไปลนไปซะ ลนไป ลนไปโอ้ หนีอ่ะ หนีที่ไม่หนีอ่ะฮะฮะฮะ ฮะลนไป ลนไปดิโอ้ไปได้ไงวะ โอ้โอ้ไปดิชิวๆ เออ เอาไปข้างบนน่ะ แต่คิดว่าไม่เห็น เอ้า มันไปหลบอยู่ในนั้นน่ะ มันไปหลบอยู่ในนั้น มันไปหลบอยู่ในนั้น เห็นไหม ออสการ์ เมื่อกี้มันไปหลบอยู่ในนั้น มันไปหลบอยู่ในนั้น ได้ไง ไม่รู้ เมื่อกี้มันกระโดดลงไปอ่ะชื่อมันอ่ะ แล้วมันก็หายตัวไปจะเจอเพื่อนข้าวเลยอะ ไปต่อไปทีมสีม่วงก่อนทีมสีม่วงทีมสีม่วงแล้วมันหนึ่งไอ้ดิทีมสีม่วงมันไล่ออกเอ้าเกี่ยวอะไรวะเกี่ยวอะไรมาดิ เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรจะไปบุกทีมสีม่วงโอ้ย เกี่ยวอะไร จะไปบุกทีมสีม่วง ลื่นเลยนะเพื่อนไปบุกทีมสีฟ้าเลย ทีมสีฟ้าเกาะเหล็กไม่กลัว ดิไปเลย ขอไปทีมสีม่วงหน่อย ด่า วัดโอ้มันเกาะโซ่โอ้ยมันเกาะเหล็กแล้ว เราไปดูดิมันจะรอดวะ ใช่ใช่ใช่นี่ ใช่นี่ใช่นี่โอ้เพื่อนเดี๋ยวเพื่อน โอ้มันหนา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  มันหนาดีดี เหมือนได้แคะกินปะ ไม่หัน เอ๊ะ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 อ๋อนั่นไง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  ก็ขึ้นมาได้เว้ยปิดแค่นั้นไม่พอ ปิดแค่นั้นไม่พอเพื่อนนั่นปิด โอ๊ย ได้ปิดมากกว่านี้เพื่อนปิดแค่นั้นเอ้ยส่วนมันห้า ทุกคนดูผมตายเพราะไอ้เจ้านั่นแต่ผมก็ตีตกโลกเบ้สุดหน้าอย่ามายุ่งกับพีเดมาฟินสุดโหดนั่นไงล่ะ เห็นไหม ผมหัวอย่างเดียวนะไม่หัว เพื่อน ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยว ซีไปเอ๊ะ ไปบุกทีมสีฟ้าเลยเพื่อน ไปบุกทีมสีฟ้ามันเหลือคนเดียวแล้วไปบุกทีมสีฟ้าเพื่อน เพื่อนไม่มีไมค์เหรอทำไมไม่พูดอ่ะเพื่อนฮะ เพื่อนไม่มีไมค์หรือว่ายังไงเพื่อน ทำไมไม่พูด พูดดิเพื่อนขยันปากมาไปบุกทีมสีฟ้าได้ยินปะได้ยินใช่ปะโอเคได้ยินได้ยิน เอ้ยอย่าตายแล้วเพื่อนมันเกาะเหล็กมันเกาะเหล็ก ยิงกัน มันไปแล้วมันไปแล้ว ดีไปดิดีไปไปแล้ว โอเค เลิกเฟนเห็นเลิกเฟน ไปแต่คุณลุงมัน สู้ไหวเหรอสู้ไหวเหรอ มันมีบทนอกแบะด้วยแล้วเพื่อน สู้ไหวเหรอขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย มันมีหมวดนอกแบะอะแล้วมันจะกลัวอะไรทำไมเนี่ยคุณมากเลยมันจะกลัวอะไรทำเพื่อ เพราะว่ามัน จะกลัวอะไรทำไม มันเกาะเหล็กแล้วเนี่ยมันสู้กันได้เอามันจะ ฆ่าดู ต้องฟาร์มของก่อนนะเพื่อน เพื่อนทำไมไม่พูดมีไมค์ไหมเพื่อน สงสัยจะไม่มี ฟาร์มของ ไปบุกเลยเหรอเพื่อนฟาร์มของก่อนเพื่อนขอร้องขอร้อง ไป มันหนีอ่ะ หนีพี่รันมันอ่ะเพื่อน ฮะ เพื่อนเกะเกาะหนันแล้วเกะเกาะหนันเพื่อนเขาไปบุกมันได้เหรอเพื่อน เออมันต่อเร็วมันต่อเร็ว โอ้ย โอ้ยเจ็บ มันไปพันตีแล้วไปพันตีเราไม่น่าเลยเพื่อน จะไปพันตีเออเพื่อน เราคิว11คิว11อุ๊ย คิวเท่าไหร่ละเกมสเตดิตติดติด106 106บินชนะ106คิวไปโอ้ไปก่อน6,900รู้ไหมเพื่อนรู้ไหม ทีมอฟสอนบินก็20เองเหรอเพื่อนคิว19 10ดีเพื่อน ดี ต่อเลยมา ว่ายังไงอ่ะ ไป โอเค เดี๋ยววันนี้ครับผมจะซื้อระเบิด ซื้อระเบิดนะครับ ไปบุกเพื่อมัน เอาเพื่อนเอาเพื่อน ซื้อระเบิดไประเบิดพวกมัน นี่ระเบิดระเบิด ระเบิดแบบปา คือสมมติมันยืนจะทันเดินใช่ไหมเราก็ปาระเบิด ไป ดีไหมเออปาใส่ตัวเองนะโอ้ยเก็บ ด้วน เกือบรู้ค่ะ แต่ข้าวเรียกขอฟาร์มโอ้มันมีเกาะผิดด้วยแต่มันไม่ใช่ผิดดิ มัน
สวัสดีครับไลน์แมนมาส่งข้าวมันไก่
ไปบุกไป ไป ล่อมาจนทันเดินไหมซะเออไม่ใช่ซะไม่ รูบิ มันเกาะเหล็กจนมันเกาะเพชรจนไหน เฮ้ยดีมปลอม โอ้ย เอ้า โอ้ย ถ้าเป็นบันไดแล้วจ้าเอาทีหนีเฮ้ยอย่าดีเว้ย ดีเว้ย ผมเว้ย มันดาบอะไร เบะสมหน้า เพื่อนจะตายนะพันแล้วนะเตียนอ่ะ ร้อนเพื่อน เจ๊ไม่ตายดีเด้อ เพื่อนเพื่อน ดีผู้ ไปบุกนะเพื่อน ไปบุกอ่ะ ก็ได้นะเพื่อนแต่ทับพี่เอ๊ะก่อนเปล่า ก็ดีนะ อย่าไปบุกมันเลยถ้ามันไปบุกมัน คุยนะจะแย่จะแย่ เพื่ออัปเกรดเลย ก็อยู่ไหนอ่ะ เพื่อนอยู่นั่น โอ้ยมันมา โอเค เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวนะเพื่อน ไปบุกพร้อมกัน โอเค ไม่โอเค ไม่โอเคดิถ้า อย่าใจร้อนดิเพื่อน อย่าใจร้อนละโอ้ยอย่าลุ่นอย่าลุ่นขอร้องขอร้องขอร้อง นะ ลีคูเลไปเลยไปเลยไปเลย เร็วเร็วแล้วเราเลย ชาเอ้ย ชา รูบิพายแล้วต้นนี้ระเบิดได้ด้วยนะถึงฝ่า ที่เจ้ากำแพงมันไปได้ เข้าใจไหม เข้าใจ เออ เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเพื่อนเยี่ยว คือเก็บด้วยเพื่อนขอทอหน่อย ไม่ทอนเหรอ เพื่อนไปด้วย เพื่อจะเอาไป CPS ใช่ป่ะ ไปอีกไปอีก โอเค ซื้อฝน แบบนี้แล้วก็ ไปบุกไป ไปเดี๋ยวเพื่อน แล้วโอ้ยมาแต่คิดนะว่าจะเพื่อนถอยไปถอยไป โอ้ยนั่นไงบ้าแล้ว นั่นไง บอกแล้วว่าถอยไป ข้าแล้วมันชอบใช้จังหวะนี้กินข้าวเลย ระบุมันเบ็ดกู เดี๋ยว ขออย่าบิว คิดว่าพี่จะรอเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสู้มันดุเดือดเลยเลือดพ่านอ่ะรุ่น ไป อย่าล่วนขอร้อน เออ เตรียมมันแล้ว เออ เอาเพื่อน เอา กินข้าวแล้ว ว่าอยู่ไหน เอา เอ้าอ๋อ เออ บ๊ายบายเพื่อน บ๊ายบาย เพื่อน เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ